สวัสดีครับ ผมชื่อทีมครับ อายุ 10 ขวบจะมาเล่น skateboard ครับ
ปกติน้องทีมจะเล่น snakeboard อยู่แล้วนะครับ ก็มี basic พื้นฐานด้าน snakeboard มา ก็นำมาปรับใช้กับ skateboard ได้ ตอนนี้ก็เริ่มไถได้แล้วก็เริ่ม tictac ได้แล้ว บอร์ดที่ใช้วันนี้ก็จะค่อนข้างใหญ่และหนักหน่อยนะครับ เป็นบอร์ดขนาด 9.5 จังหวะนี้ไถแล้ววางเท้าผิดตำแหน่งนิดนึงนะครับ
เออ ยกหน่อย ยกนิดนึง เออ นั่นแหละ เยี่ยม แจ๋ว นั่นแหละ เอ้ย เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว เออ เอ๊ะ อะไรครับเนี่ย <laughs> กลับมาก็ง่วงนอนเลยนะครับ นี่วิธีขึ้นบอร์ดแบบใหม่ อะไรนี่ท่าอะไรครับเนี่ย ดีครับดี ค่อยๆเหวี่ยงใช้แรงเยอะกว่าเดิม เพิ่มแรงเพิ่มขึ้นทีละนิด เออ ดี ครับ เริ่มรู้จังหวะแล้ว หมุน กด หมุนแล้วกด ดี เนี่ยบอร์ดเริ่มเคลื่อนที่แล้วเห็นปะ เยี่ยมครับนั่นแหละ เยี่ยม เอาอีก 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 แล้ว เออ อีก เอาอีก หน่อย อึ๊บ โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กดเลี้ยวลุงจับอย่าลืม
ล้อสวย มีไฟสวยด้วย แวบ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 เลย